พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะฮะทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุกองคมนตรีนะครับเป็นผู้แทนพระองค์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ชาวบ้านผู้ยากไร้ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ทุพพลภาพที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ วันนี้นะฮะเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุกองคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบของพระราชทานแก่ชาวบ้านผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ทุพพลภาพนะครับในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทาน ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางลำไยพวงประเสริฐราษฎรตำบลหนองปลาปากอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับแล้วก็ครอบครัวของนางโสภาฉัตรศรีราษฎรตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือได้รับพระราชทานความช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทานครับ จากนั้นองคมนตรีนะฮะผู้แทนสำนักราชเลขาธิการนายสุชาตินพวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายตลอดจนแทนหน่วยงานต่างๆนะฮะได้มอบสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดแก่ราษฎรผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพนะครับและก็ราษฎรในอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายด้วย พร้อมกันนี้ฮะยังได้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลรามาธิบดีให้การรักษาพยาบาลและบริการด้านทันตกรรมแก่ราษฎรรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับสำนักอัยการสูงสุดร่วมให้บริการด้านกฎหมายและความรู้แก่ประชาชนนะครับที่มาตรวจความดันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับ